ความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ภายในใจของตนเอง อยู่ที่การทำใจให้สงบนี้เอง เท่านั้นเอง เป็นเหมือนเส้นผมบังภูเขา เส้นผมเส้นบางๆ เอามาบังภูเขาได้ ความสุขที่มีในตัวเรากลับมองไม่เห็นกัน กลับต้องไปไขว่คว้าหาความสุขภายนอกกัน ที่ไม่ใช่เป็นความสุขแท้จริง ที่เป็นความสุขปลอม ที่เป็นความสุขที่จะกลายเป็นความทุกข์ นี่แหละคือ ความแตกต่างระหว่างสัตว์โลกกับพระพุทธเจ้า กับพระอรหันตสาวก แตกต่างกันตรงนี้ ต่างตรงที่พระพุทธเจ้ากับพระสาวกไม่มีอวิชชา แต่สัตว์โลกทั้งปวงนี้มีอวิชชา คือมีความโง่ มีความมืดบอด มีความ หลง ที่ไปหาความสุข ภายนอก ใจ ที่ไม่ใช่เป็นความสุขแท้ เป็นความสุขปลอม เป็นความสุขที่เป็นความทุกข์ พวกเราถ้าไม่มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พวกเราก็จะ ต้องไป หาความสุขผ่านทางร่างกาย อยู่ไปอย่างไม่มีวันสิ้นสุด วิธีการที่เราจะเข้าหาความสุขที่แท้จริงภายในใจของเราได้ ต้องหาผ่านการทำทาน ทำบุญทำทาน การรักษาศีล การนั่งสมาธิทำใจให้สงบ และการเจริญปัญญา ให้เห็นว่า ความสงบนี้จะอยู่กับเราไปได้ ต้องทำลายความอยาก ต้องไม่ทำตามความอยาก เพราะความอยากนี้เป็นตัวที่ทำให้ใจเราไม่สงบ พอเราหยุดความอยากได้ใจก็จะสงบ และการทำตามความอยากก็ไม่ได้ทำให้เราได้ความสุขที่แท้จริง ได้ความทุกข์ แต่การไม่ทำตามความอยากนี่แหละเป็นการกระทำที่จะให้เราได้ความสุขที่แท้จริง อันนี้คือปัญญา ต้องเห็นว่าการมีความอยากแล้วจะทำให้เราไม่มีความสุขที่แท้จริง ถ้าเราอยากจะมีความสุขที่แท้จริงเราต้องไม่ทำตามความอยาก